วิธีการดูรหัส Wi-Fi ที่เพื่อนกำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับ ซึ่งเป็นวิธีการง่ายๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเกิดว่าผมต้องการที่จะรู้รหัส Wi-Fi เนี่ยที่เพื่อนของเราเชื่อมต่ออยู่เนี่ยนะฮะเราก็ให้เครื่องของเพื่อนเราเนี่ยนะครับทำแบบนี้เลยนะครับ เปิดรับ Wi-Fi ก่อนนะฮะแต่ผมจะทำการหา Wi-Fi ก่อนนะฮะเมื่อเปิด Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะสักครู่สักครู่โอเคครับอย่างเช่นผมต้องการที่จะรู้รหัส Wi-Fi Android นะฮะ A-Press ตัวนี้นะครับ ผมก็สมมติว่าผมจำรหัสไม่ได้ใช่ไหมผมต้องการรู้ก็คือวิธีการแบบนี้เลยครับ ไปที่ตั้งค่าไปที่ปุ่มตั้งค่าด้านข้างนะครับ แล้วให้ทุกคนนะครับไม่ต้องไปดูส่วนอื่นเลยนะครับ มองมาที่คำว่า QR code ครับ คลิกที่ QR code มันจะสังเกตได้ว่ามี QR code ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆบันทึกเป็นรูปภาพไว้นะครับ กดบันทึกด้านล่างโอเค เหตุผลที่ผมต้องบันทึกรูปภาพตรงนี้เอาไว้เนื่องจากว่าผมจะเข้าไปทำการถอดรหัส Wi-Fi ตัวนี้นะ ให้ออกมาเป็นตัวเลขแล้วสามารถที่จะแชร์บอกเพื่อนๆ หรือว่าคนที่อยู่ข้างๆต่อได้นะโอเคครับผมเมื่อได้แบบนี้เป็นที่เรียบร้อยนะให้ทุกคนนะฮะเข้าไปที่Line เราจะใช้แอปพลิเคชัน Line นะฮะในการแกะรหัส Wi-Fi ตัวนี้นะครับ ไปที่หน้าหลักนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าตรงคำว่าค้นหาด้านบนเนี่ยมุมขวามือจะมีสัญลักษณ์ให้สแกนนะฮะเป็น QR code นะครับเพื่อนๆคลิกไปนะครับเห็นไหมครับ แล้วให้คุณเลือกที่คำว่า QR code ของเอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่ QR code ของฉัน ให้เพื่อนๆคลิกไปที่รูปเล็กๆ QR code ที่เราบันทึกไว้เห็นไหมครับแล้วเราก็เลือกเลยนะหลังจากที่เราทำการเลือกเสร็จเพื่อนๆจะเห็นด้านบนไหมครับ มันจะมีรหัสให้แชร์ Wi-Fi เห็นไหมครับ จะมีตัว P แล้วก็มีเลข Wi-Fi ขึ้นมานะครับ 083 อะไรเนี่ยนะครับผม ก็เท่านี้เพื่อนๆก็จะสามารถที่จะแชร์ Wi-Fi ให้กับเครื่องข้างๆได้นะครับ ซึ่งวิธีการแชร์ก็มีหลากหลายนะครับ ก็คือถ้าเราไม่ให้เพื่อนพิมพ์รหัสตรงนี้เลย ก็กดที่คำว่าแชร์ก็ได้นะครับสักครู่นะครับมันทับกับตรงโปรแกรมอัดหน้าจอของผมนะ ก็เพื่อนๆนะครับสามารถแชร์ได้เลยนะครับนะตามรหัสนี้เลยนะครับ เมื่อส่งให้เพื่อนๆเสร็จปั๊บก็เชื่อมต่อได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะเป็นคลิปสั้นๆ ที่อยากจะมาฝากทุกคนนะสำหรับใครที่ ทำได้ไม่ได้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผม แล้วก็ ใครที่ดูคลิปเราอยู่นะครับถ้าเกิดเห็นว่าคลิปของ Mefong Channel นั้นมีประโยชน์นะครับแล้วก็สามารถทำตามได้ก็อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะมี ข้อมูลดีๆนะครับเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือมาฝากอีกนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mefong Channel ครับจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามเราไว้เด้อบ๊ายบายสวัสดีครับ